สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสนามหลวงกันค่ะ รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้จัดงานมหรสพสมโภชจัดริ้วขบวนยิ่งใหญ่สวยงามมากค่ะ รวมใจเป็นหนึ่งเดียว เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ งานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 นะคะ ทุกคนที่ท้องสนามหลวงนะคะ งานก็จะเริ่มขึ้นบ่าย 3 ถึง 4 ทุ่มนะคะ แต่ว่าตอนนี้แตนก็ อยู่ไม่ถึงนะคะ อยู่แค่ ตอนกลางวันนี้เองเพราะว่าแบตหมดไม่ได้ไปถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ เราไปชมบรรยากาศนะคะที่ท้องสนามหลวงนะคะ ตอนกลางวันนะคะ ไปชมกันได้เลยจ้า
ไปถ่ายดอกบัวสีบันเป็นดีกว่า ไปถ่ายข้างหน้า
มีปลาด้วยนะ <laughs> มีปลาด้วยทุกคน ปลานะคะ มีดอกบัว สวยสวยงามมาก ข้าวนะ มีข้าวด้วย นี่ สวย